สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ใบเตยก็จะมาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกฝนพรำนะคะเนาะก็แบบว่าอากาศเย็นๆนิดนึงไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะสถานที่ที่ใบเตยอยู่เอ่ออยู่ในเขตพื้นที่ชนบทเนาะก็จะแบบว่ามีลมนะคะเนี่ยย้ำนะนิดนึงอยู่ในชนบทนะคะ เราไม่ได้อยู่ในตัวเมืองก็จะมีลมมีฝนนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ก็มารับพลังงานดีๆกันนะคะ วันนี้ก็มาในหัวข้อนี้นะคะ กับหัวข้อข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเจ็ดวันนะคะ Energy ของเราเป็นยังไง พลังงานของเราเป็นยังไง เราก็จะมาฟังในคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่เข้ามาฟังได้เลย ใครสนใจน้องโชคดีนะคะ รุ่นนี้นะคะ สามารถสั่งจองเพิ่มเติมได้นะคะ รุ่นนี้มาหกวงนะคะ รุ่นนี้เป็นไหมทองนะคะ ไหมทอง สนใจก็สอบถามสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ เป็นไหมทองนะคะสองเก้าเก้าส่งฟรีนะคะ มีกล่องกำมะหยี่ให้ด้วยค่ะ สวยนะคะรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ น้องเขียว วิบวับวิบวับนิดนึง แล้วก็อีกรุ่นจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นไหมทองเหมือนกันนะ ไหมทองเนื้อชัดเจนนะคะ เห็นเส้นไหมชัดเจน แล้วก็มีน้องเขียวนะคะ เขียวไหมทอง ใบเตยจะชอบใส่นิ้วชี้ เพราะว่าอะไร เสริมนะคะอะใครที่เกิดวันศุกร์เนี่ย แนะนำเลยให้ใส่นิ้วชี้ข้างซ้าย แล้วก็นิ้วชี้ นิ้วชี้ข้างขวา แล้วก็นิ้วนางข้างขวานะคะ ปลดหนี้ปลดสิน แล้วก็นิ้วชี้มันเป็นเหมือนนิ้วสั่งการที่พูดถึงเรื่องของอำนาจการสั่งการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใครสนใจก็สอบถามสั่งจองเข้ามาได้นะคะ รุ่นนี้ก็สองเก้าเก้าเช่นกันค่ะ อืม บางคนอยากเสริมความรักเนี่ยแนะนำนิ้วนางนะคะ หรือเสริมในเรื่องของ โชคลาภนะคะ ก็จะเป็นนิ้วกลางกับนิ้วชี้นะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยใบเตยชอบนิ้วชี้เพราะว่า มันถูกโฉลกกับวันเกิดตัวเอง เออ มันมีที่มาที่ไปนะเนี่ย มีหลายคนแล้วนะคะที่ถามเข้ามาเนาะ อ้อ แล้วก็มีตะกรุดนะคะ ตะกรุด ตะกรุด เอาให้ดูนิดนึง ตะกรุดรุ่นนี้เป็นปู่นะคะ ปู่เวท นี่ ปู่เวทไหมทอง สวยงามมากเลยรุ่นนี้นะคะ แล้วก็หยกน้ำผึ้ง ใครสนใจก็สอบถามได้นะ สามารถกดข้ามช่วงนี้ได้เลยนะคะ ช่วงโฆษณา อันนี้แม่ลักษมี แม่ลักษมีก็สวยอ่ะ ใครจะเสริมดวงเรื่องความรักเรื่องโภคทรัพย์นะคะ หรือเรื่องบุตรบริวารก็แนะนำพระแม่ลักษมีนะคะ มีหินเอ่ออเมทิสนะคะ แล้วก็มี หยกน้ำผึ้ง มี tiger eye ด้วยนะคะ ผสมพลังงานดีๆให้นะคะ ส่วนรุ่นนี้เป็นพญาครุฑนะคะ ใครที่ทำงานในแวดวงงานราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจ หรือทำงานในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับการบินนะคะ เครื่องบินอะไรพวกนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นพญาครุฑนะคะ ปังมาก ปังปุริเย่มากนะคะ นี่ ผสมหินดีๆไว้แล้วนะคะ มีสาม มีสามเส้นนะ สีนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณหิน tiger eye สำหรับคนที่ทำแบบทำงานออฟฟิศนะคะ เป็น back office นะคะ ก็เสริมเป็นรุ่นนี้ได้เลย โอเค ประมาณนี้แหละ มันมีหลายเส้นที่ทำไว้ แต่ว่าแต่ละรุ่นก็จะแบบว่ามี มี รุ่นละ สามสี่ เส้นนะคะ อันนี้ก็เป็น cat eye สีชมพูกับหน้าเกี้ยวนะคะ ก็ใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยค่ะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับเราในอีก เจ็ดวัน ดูสิ ตั้งกล่อง ตั้งกล่องก่อน จริงๆได้ไพ่ชุดใหม่มา แต่ว่ายังไม่ได้ศึกษา ก็เลยยังไม่ได้เอามาเปิดให้ดูนะคะ นี่ได้ ได้สำรับใหม่มาเป็นสำรับนี้ สวยละมุนละไมละมุนละม่อมมาก ได้มาเยอะ ได้มาเยอะ ใบเตยสั่งไพ่ทุกเดือนนะคะ สั่งทีทีละสองสามสำรับ ไม่ใช่สองสามสำรับมากกว่านั้นอีกนะ ดูไม่ทันอ่านไม่ทันนะคะ มีเสียงฝนเสียงไก่ด้วยเด้อ อ่ะ หยิบมาเลย สักห้าใบสิ ดูข่าวดี ว้าว ใบแรก The World เลยนะคะ ใบต่อมานะคะ เป็น The Tower นะคะ ใบต่อมาเป็นสองถ้วยค่ะ ใบต่อมาเป็นเก้าไม้ แล้วก็ใบต่อมาเป็นเก้าดาบนะคะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเออเนี่ยเห็นไหม รูปท่อนกระดูกที่มันโดนมัดไว้กับเสา แล้วก็มีเชือกสีแดงๆผูกไว้ แล้วก็ไม้ที่มันพุ่งมาตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็มีสายผูกระยงระยางเต็มไปหมดนะคะ บางอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเงื่อนกับปมที่ผูกรัดเราเอาไว้นะคะ ให้เราขยับเหมือนกับแบบให้เราขยับเขยื้อนไปไหนมาไหนยังไม่ได้อะเออ เข้าใจอารมณ์อยู่ใช่ไหมคะ แบบเออ มันอยู่กับที่มันโดนควบคุม โดนบงการ โดนสั่งการ เรารู้สึกอึดอัด เรารู้สึกไม่สบายใจ เรารู้สึกหงุดหงิดใจ มีความเครียดด้วยนะคะ ก้าวดาบขึ้นมาเนี่ย ดาบพร้อมทะแยงเข้ามาแล้ว แต่มันยังไม่ได้เหมือนทิ่มลงมาที่ร่างกายของผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นรูปผู้หญิงที่กำลังใช้มือสองข้างประคองเนี่ยตรงนี้อยู่เนี่ยมันเหมือนเขาใช้ความคิดแล้วเขาเครียดนะก็มีอาการเหนื่อยปวดศีรษะไมกงไมเกรนว่ากันไปนะคะ มีอาการเครียดมันมันเครียดแบบที่แบบเออเราวางความเครียดลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมันก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะณช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ มีใครอยู่ในราศีกรกฎไหมคะ เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดหรือเกิดวันอังคารนะคะ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับธาตุลมธาตุน้ำมีไหมคะ แล้วก็ธาตุไฟเนาะ เด่นจะเป็น ประมาณนี้นะคะ คือมันเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณขณะเวลาหนึ่งเท่านั้น มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่จะอยู่กับคุณตลอดเวลาอ่ะถึงเวลาเนี่ยกระบวนการเหล่านี้จะสิ้นสุดลงนะคะ มีใครที่นับถือปู่พญานาคหรือมีบ่วงบาทบูชาไหมคะ นะ ขึ้นมาเนี่ยเป็น ลักษณะของพญานาคนะคะ หรือสายยานนี้นะคะ ก็ คุณจะมีโชคมีลาภจาก จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ในอีกเจ็ดวันเนี่ยสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การที่แบบว่าทะเลาะกันไม่เข้าใจกันกับใครจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน และในขณะเดียวกันนะคะ ใบเตยเห็นพลังงานของ เอ่อ แม่ย่าศรีปทุมมาเนาะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง นะคะ ค่อนข้างที่จะเมตตาคุณ อวยพรคุณอยู่นะคะ อืม เนี่ย บางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาเนี่ย ในอีกเจ็ดวัน มันก็จะสิ้นสุดลง เพราะไพ่เดทกับไพ่ The World เนี่ย ความหมายคล้ายๆกัน แต่เดทเนี่ย มันเป็นเหมือนมันหลีกเลี่ยง มันหนีไม่พ้นน่ะ เออ มันจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์นั้นก่อน แล้วมันจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือการเกิดใหม่ เกิดขึ้นอีกครั้งเหมือน The World The World ก็คือการสิ้นสุดกระบวนการต่างๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ Judgment เห็นไหมคะ บางเรื่องเนี่ยเราไปควบคุมเราไปกำหนดกฎเกณฑ์มันไม่ได้ เราไปชี้นิ้วสั่งบงการชีวิตตัวเองบอกว่า อืม เราไปบังคับควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับเรา อยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆ แต่ว่าเออ มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้มันอะเออ มันก็ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนคนรักบางคนเนี่ยเรารักเขามากๆ แต่มันมีเหตุให้ต้องเลิกลากันอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะหนีพ้นตรงนั้นนะคะ เพราะเขาไม่ใช่คู่ของเราอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือเขามาในรูปแบบของคู่กรรมก็ได้ ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนั้น บางเรื่องมัน มันควบคุมไม่ได้จริงๆ มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา แล้วคุณเป็นคนดื้อนะ บางเรื่องเนี่ยคุณก็แบบฝืนอะ ดันไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสุดท้ายมันก็มันก็ต้องยอมรับความจริงว่าอะไรที่มันไม่ได้ก็คือไม่ได้ อะไรที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เราก็ต้องยอมรับความจริงในตรงส่วนนั้นนะคะ อืม ทุกอย่างกำลังคลี่คลายนะคะ ในอีกเจ็ดวันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง สถานการณ์ที่เป็นปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันคลี่คลายแล้วนะคะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่แล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรดีๆเข้ามาแล้วแหละนะ เออ เนี่ยหกถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยช้อยแล้วก็ทางเลือกใหม่ๆกำลังจะเข้ามา เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นอุปสรรคและปัญหาเนี่ย มันก็จะค่อยๆคลี่คลายเนาะ บางคนได้เจอกับเพื่อนเก่า กัลยาณมิตรนะคะ หรือแม้แต่คนรักเก่าเนาะ จะวนๆเวียนๆกลับมานั่นเองนะจ๊ะ โอเค ไปดูกันต่อเลย เราไปดูกันต่ออีกสำรับหนึ่งเด้อ สำรับนี้นะคะ อืม เห็นไหมคะ อีกเจ็ดวัน ข่าวดี เรื่องดีๆ เจอคนที่ถูกใจเนาะ การเงินการทองมันก็จะเริ่มแบบ เหมือนกับอุปสรรคคลี่คลายเนาะ เงินเริ่มไหลเข้ามาเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ บางเรื่องเรายังรู้สึกว่าเราโดนควบคุมอยู่ อาจจะด้วยภาระหน้าที่ของเราเนาะ การงานที่ทำให้เราแบบว่ายัง ยัง ยังไปที่อื่นไม่ได้ ยังไปไหนไกลไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เนี่ย ปาฏิหาริย์ขึ้นมานะคะ อะไรก็ตามที่เรารู้สึกเหน็ดเหนื่อย เมื่อยล้า อึดอัดหัวใจ รู้สึกไม่ดีนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ปาฏิหาริย์ขึ้นมา คุณเองนะคะ แม้สภาวะแวดล้อมไม่ได้เอื้ออำนวยให้คุณเติบโต แต่คุณสามารถเติบโตได้อย่างสวยงาม เพราะฉะนั้นในอีกเจ็ดวัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่เป็นข่าวดีก็เป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ด้วย เป็นเรื่องของความสำเร็จด้วยนะคะ ค่อนข้างดีทีเดียวนะ นี่นะคะ วัฏจักรที่ดีนะคะ เห็นไหมคะ รูปคุณตาคุณยายที่กอดกันเนี่ย เห็นไหมช่วงที่แบบว่าแต่งงานกัน ช่วงที่ทะเลาะกันก็มี ช่วงที่ดูแลกัน ช่วงที่รักกัน ช่วงที่เข้าใจกัน อยู่กันจนเฒ่าจนแก่นะคะ คุณจะได้เจอคู่แท้ คู่บุญ คู่บารมี คู่ทุกข์ คู่ยาก คู่ที่จะ เหมือนกับเกื้อกูลกันและกัน ให้ชีวิตมันดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ เนี่ย คนคนนี้คุณจะได้เจอนะ ถ้าคุณถามว่าชีวิตคุณจะเจอคู่แท้ไหมคะ ในอีกเจ็ดวันนะมันจะมีสัญญาณบางอย่างบอก บอกคุณนะว่าเออเนี่ยคุณใกล้จะได้เจอคนคนนี้แล้ว คนที่จะมาดูแลหัวใจของคุณ ดูแลชีวิตของคุณ หรือคุณจะดูแลชีวิตของเขาเนี่ยเข้ามาเพื่อกันและกันเนี่ย เนี่ยนะ จะได้เจอ จะได้เจอนะ เจอกันเหมือนปาฏิหาริย์เลยค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอเห็นไหมคะ คนที่เข้ามาแล้วหวังเรื่องเงินกับคุณน่ะ ในหัวคิดแต่เรื่องเงิน คนนึงก็คิดเรื่องอะไรคะ เรื่องดอกไม้ เรื่องผีเสื้ออะไรไป เนี่ยคิดคนละอย่าง หวังกันคนละเรื่อง มันไม่ใช่ มันก็ต้องออกจากชีวิตกันไปแล้วความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ความงอนอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวมันจะได้ปรับความเข้าใจกันนะ โอเคนะคะ คู่แท้นะคะ twin flame หรือ soulmate นะคะ จะได้เจอกันในเร็วๆนี้แหละนะคะ หรือคนที่ดิวอยู่คุยอยู่ตอนนี้ก็ได้อาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะ การแบ่ง การแบ่งที่เท่าเทียมเห็นไหมคะ น้ำสองแก้วที่แบ่งแบบเท่าเทียมกัน เป็นลักษณะของแฝดก็ได้ บางคนได้บุตรตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะเป็นแฝด หรือบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับการแบ่งปันจัดสรรปันส่วนทุกอย่างอย่างยุติธรรมเท่าเทียม หรือคุณกำลังจะได้เจอคู่แท้ soulmate twin flame เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมนะ มันเป็นเรื่องของการแบ่งปันที่เท่าเทียมเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ การที่เราอาจจะมีโอกาสได้เซ็นสัญญาหรือเขาเรียกเราไปสัมภาษณ์งานในเร็ววัน เออ ช่วงนี้เรารู้สึกหม่นหม่นใจก็ดึงพลังงานดีๆให้ให้มันออกมาให้ได้นะคะ ดึงพลังงานดีๆให้ได้เนาะ วันนี้ก็ถือว่า บางอย่างที่เขาเตือนก็มีนะคะ เรื่องดีๆก็มีนะคะ วันนี้เราพิมพ์ เก้าแปดเก้าแปด รับพลังงานดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ